ในยุคที่ Resume Template เนี่ยเต็มตลาดไปหมดเลย มีทั้งเว็บไซต์ มีทั้งแพลตฟอร์ม แล้วก็มีแบบสวยๆ ให้เลือกเยอะด้วย แค่คุณแบบกรอกข้อมูลลงไป จัดหน้าเปลี่ยนฟอนต์ คุณก็ได้ Resume ที่หน้าตาโอเคแล้วถูกต้องไหม และปุณเชื่อว่าหลายคนที่ดูคลิปนี้อยู่เนี่ยก็ทำแบบนั้นเหมือนกัน แต่คุณเคยสงสัยไหมว่า เอ๊ Resume เนี่ยมันก็ไม่ได้แย่นะ แต่ทำไมเนี่ยคุณถึงไม่ถูกเรียกสัมภาษณ์หรือไม่ได้งานสักที เหตุผลเนี่ยมันไม่ใช่เพราะว่า template Resume ของคุณเนี่ยมันแย่หรือมันใช้ไม่ได้นะ หรือปุณนะก็ไม่ได้ห้ามนะว่าแบบเฮ้ยห้ามใช้ template Resume นะ แต่เพราะคุณน่ะไปทำ Resume template เองที่มันสำเร็จรูปเนาะ คือมันแค่จัดหน้าให้คุณสวยมากยิ่งขึ้น แต่มันไม่มีใครมาช่วยคุณคิด หรือมันไม่สามารถคิดแทนคุณได้ คือมันไม่สามารถบอกว่า เอ้ย คุณควรเน้นงานไหน คุณควรเน้นทักษะไหน หรือว่าคุณควรตัดสิ่งไหนออก แล้วมันก็ไม่สามารถช่วยคุณแปลงงานที่คุณทำ routine ซ้ำๆทุกวันเนี่ยให้มันโดดเด่นในสายตา เอช อาร์ มากยิ่งขึ้นได้ สุดท้ายแล้วเนี่ย Resume ที่มันเป็น template สำเร็จรูปเนี่ยมันก็ช่วยแค่ให้คุณน่ะจัดเรียงข้อมูลสวยเฉยๆ มันทำให้ เอช อาร์ รู้ว่าคุณเคยทำอะไรมา แต่มันไม่ได้บอกว่าคุณเนี่ยเหมาะกับงานนี้ยังไงกันแน่ แล้วก็หนึ่งสิ่งที่หลายคนมองข้ามเนี่ยก็คือทุกครั้งที่คุณกด Resume ส่งไปครั้งหนึ่งเนี่ยเท่ากับการที่คุณเนี่ยใช้โอกาสไปหนึ่งครั้งแล้ว คุณยื่นไปแล้ว คุณไม่สามารถแก้ได้ แล้วก็ไม่ใช่ว่ามันไม่สามารถส่งซ้ำได้ แต่คุณแน่ใจได้ยังไงว่าการที่คุณส่งซ้ำไปเนี่ยมันทำให้คุณน่ะดีขึ้นมากกว่าเดิม ถ้า Resume ของคุณน่ะยังไม่ชัดโอกาสของคุณน่ะหายไปทันทีเลย แล้วก็คงมีคำถามว่าเราต้องทำยังไงล่ะถูกต้องไหมอย่างที่ปุณแนะนำก็คือการจ้างทำ Resume เนาะซึ่งการจ้างทำเนี่ยมันไม่ใช่ว่าคุณเนี่ยทำ Resume เองไม่ได้หรือทำได้ไม่ดีนะ แต่เพราะคุณเนี่ยไม่ควรเอาโอกาสสำคัญสำคัญนะไปลองผิดลองถูกอีกเลย คือการที่ผู้เชี่ยวชาญหรือว่ามืออาชีพเข้าไปช่วยคุณทำเนี่ยเขาไม่ได้แต่งเรื่องเกินจริงเนาะหรือคุณจะดูไม่เป็นตัวเอง แต่เขาจะช่วยเลือกคำช่วยคัดข้อมูลว่าอันไหนควรที่จะเด่นมากที่สุด keyword ควรมีอะไรบ้าง หรือเขาจะคอยสแกนว่าบริษัทที่คุณจะสมัครอ่ะเขาต้องการคนแบบไหนแล้วเขาก็จะมาปรับ Resume ของคุณอ่ะให้ไปในทิศทางนั้น ซึ่งถ้าคุณต้องการแค่ Resume ที่ดูสวยเนี่ยใช้ template ก็พอแล้ว แต่ถ้าคุณอยากได้ Resume ที่ทำให้ เอช อาร์ เนี่ยสนใจคุณจริงๆ มีคนช่วยคิดเนี่ยมันต่างกว่าแน่นอน ซึ่ง Cat Resume เนี่ยก็มีประสบการณ์ในการเขียน Resume มามากกว่า ห้า ปี แล้วก็ช่วยคนไทยเนี่ยได้งานมาแล้วกว่าหมื่นคน ถ้าคุณอยากให้เราเนี่ยเข้าไปช่วยคุณจริงๆ เข้าไปช่วยเปลี่ยนอนาคตของคุณจริงๆเนี่ยก็ inbox มาคุยกับเราได้เลย